ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้พายเรือมาซุ่มยิงปลาครับข้ามฝั่งครับ อยู่ตรงข้ามสวนนี่ครับ ข้ามฝั่งมาทางนี้ ทำที่ไว้แล้วพี่น้องรอลุ้นครับ ตรงนี้มีน้ำไหลครับ นะขึ้นจากเรือมาแล้วครับถึงหมายเรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับหมายที่ผมทำไว้ นั่งอยู่ตรงนี้ครับ รอดูครับตรงนี้ เพราะมันมีน้ำไหลครับไหลจากฝั่งนู้น เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็น สระอันนี้เป็นที่ส่วนบุคคลของเขานะครับนี่เป็นนาครับเป็นนาเป็นสระยาวไปนู่น น้ำลงเร็วก็เลยไหลลงมาทางนี้ ได้ยินเสียงปลามันไล่ปลาเล็กอยู่ครับ รอลุ้นกันพี่น้องเดี๋ยวติดกล้องครับ มาแล้วครับ เป็นลูกชะโดตัวเล็กพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่ครับ นู่นเห็นไหมครับ เป็นลูกมันครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ จะเก็บเลยไหมเนาะ เดี๋ยวดูก่อนครับ เผื่อมีตัวใหญ่มา ไปแล้วครับ มาอีกตัวแล้วครับ ตรงปลายปืนครับ อันนี้ตัวใหญ่กว่าตัวแรกนิดนึง นู่นครับ ตรงปลายปืน ใหญ่กว่าตัวแรกนิดนึงครับ เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งครับ เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาใกล้แล้ว โอ้โห ไปเร็วมาก ยิงเข้าตำแหน่งสวยอยู่ครับ เป๊ะเลย ยากนิดนึงพี่น้อง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ถ้ามันดึงไปไม่ลึกก็น่าจะพอดึงแล้วนะ ตำแหน่งสวยมากครับเป๊ะ มันเลยดิ้นไม่ค่อยแรงครับ ลากไปในไก่ไม่ค่อยได้ นี่ครับ หนึ่งแต้มไหมเนาะอันนี้ใหญ่กว่าตัวแรกนิดนึงครับ ก็เลยตัดสินใจเอาดีกว่า เพราะว่าเผื่อ เนาะเผื่อมันไม่ขึ้นอีก อย่างน้อยก็ กำขี้ดีกว่ากำตดครับ สักตัวก่อน ลองเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับผม เห็นไหมครับน้ำไหลครับมันมีฝูงปลาซิว เต็มไปหมดครับเนี่ย ปลามันก็จะมารอกินพวกนี้แหละครับ นะพี่น้องลงมาแล้วครับ มีเวลาไม่มากครับวันนี้เป็นช่วงพักเที่ยงครับ เที่ยงก็เลยขึ้นมานั่งดูสักหน่อยหนึ่งครับ ดูสายปลาพี่น้อง ก็มีตัวเดียวครับมันไม่ขึ้นมาอีกเลย ก็รอดูสักพักหนึ่งครับอันนี้ตัวประมาณ สี่ขีด เกือบครึ่งโลครับตัวนี้มันสี่ขีดได้อยู่ครับ นะก็ถือว่าได้ลองปืนใหม่ด้วยครับนี่ เอฟ ซี ทำให้ครับ อ่า เอฟ ซี พี่ๆรู้จักกันในสุรินทร์นี่แหละครับทำให้ ก็เลยได้ลองครับได้ลองพี่น้อง อ่าก็แค่นี้แหละพี่น้องตัวเดียวก็ถือว่าประเดิมครับประเดิม มีเวลาไม่มากครับวันนี้ น้ำก็เพิ่งเริ่มลงอยู่ครับ เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้านะครับว่างๆเดี๋ยวหาขึ้นยิงอีกครับ